โอเคครับทุกๆคน วันนี้เรามาแกะกล่อง โปรหนึ่งบาทสำหรับลูกค้าใหม่ เป็นกล่องสุ่มเหยื่อ ตกปลาหนึ่งบาทกัน มาดูว่าจะได้อะไรข้างใน เราจะมาแกะกล่องโปรหนึ่งบาทกันนะคะ
เน อะ ทำไม
โปรหนึ่งบาท
เหรอ
อ่า อุปกรณ์ตกปลา มาดูว่าเราจะได้อะไรกันทุกคน เฮ้ย คุ้มไหมอ่ะ เกินคุ้มแล้วมั้ง โห ขอโทษครับ ให้หยิบให้หน่อยค่ะ นี่ทุกคน เราได้กบยางกบกระโดดของเอ่อเหยื่อสำหรับตกปลานะฮะ ไม่มีแบรนด์นะทุกคนนะ เฮ้ย มีจาว่า จาว่ามาหนึ่งห่อนะฮะ กล่องสุ่มโปรหนึ่งบาทนะครับ แล้วก็ตัวที่สองเราได้เป็น อืมท่าแดม กบซุปตาโอ้ย แพ็คคู่เลยนะทุกคนนะ โอ้โห โปรหนึ่งบาทมาแรงจริงครับ สายตกปลาควรมี
อีไม่เยอะๆ